ผมจะพาเอิญมาซื้อแหวนแต่งงานกันครับทุกคน แล้วมันไม่รู้ตัวด้วยทุกคน
คิวพาเขามาทำอะไรเนี่ย
ไปเตง
อะไร
ไปลองแหวนให้เขาหน่อย
แหวนอะไร
ไปลองแหวนให้หน่อย
แหวนอะไร
จะดูนิ้ว
จะซื้อให้ใคร
เออ ไปเถอะหนามันต้องพูดเยอะไป มาเตงมาลองไซส์ดิ ชอบอันไหน
จะลองทำไม จะซื้อให้ใคร
เอา
หรือซื้อให้เมียน้อยหรือเปล่า
เอ้ย น้องไม่ใช่
มึงมีเมียน้อยใช่ไหม
ไม่เขาแค่อยากให้เอิญลองดูว่าไซส์นี้มันใส่ได้ไหม
จะใส่ไซส์ไหน
ลองดูดิชอบไหมชอบอันไหน
อันเนี้ยสวย
นี่หรอลองใส่ดิ
ใส่
อุ๊ย
เนี่ยอุ้ยพอดีไหมนะทำไม
อุ๊ย หรือว่าจะอันนี้ดีวะ
จะลองนิ้วให้เมียมึงใช่ไหมเมียน้อยมึงใช่ไหม
ไม่ใช่ อุ้ย
แน่เลยอ่ะ
เป็นไงวะ เอ้ย
สวยอ่ะ แต่ถ้าเขาชอบอันนี้กับอันเนี้ย
อันไหน
โอ
อ๋อ ข้างในนี้ใช่ไหม
้
ว้าวโอ้สวยจริง
สวยอ่ะ
โอ้อันนี้เลยเหรอเอิญ
มึงไม่ได้ซื้อให้กูมึงจะให้กูลองทำไม
แน่ๆ เออ
ฮะ แปลกๆ
เอ้ย เอิญมานี่ก่อน มานี่ก่อน เอิญลองก่อน
โอ้ย
มาลองก่อน ลองก่อน มาลองก่อนได้ไหมล่ะ
นี่แหละ เอาไหนก็เอา
เอ้า
กูไม่ได้เอานี่ มันไม่ใช่ของกู
ก็แค่ให้ลองดูเฉยๆโอเค
อันเนี้ยสวย
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ว้าวเฮ้ยทุกคน มันเลือกเรียบร้อยแล้วเว้ย
แบบนี้
วัดไซส์เรียบร้อยแล้วทุกคน
โอ้
เฮ้ยดูท่าทางมันจะชอบนะทุกคน ไอ้ยะ สงสัยจะได้แหวนแต่งงานให้เอิญแล้วเว้ยทุกคน <laughs> คิดหนักเลย เอางี้ เอาละทีนี้เอ้ยดูเหมาะกับเอิญมากแม่เอ้ยดีใจสุดๆ นี่แหละแหวนแต่งงานของเรา ซื้อเสร็จเรียบร้อยครับทุกคน
มึงให้กูมาแค่เนี้ย
เออ มาแค่นี้แหละไป ไปไหนก็ไป
ระวังนะเมียน้อยอ่ะ
เมียน้อยอะไร เรียบร้อยแล้วครับทุกคน